เป็นไง ไปขายของ เหนื่อยไหม เหนื่อยครับผม เมื่อยครับ โอ้ย กินอาหารแล้วบ่ลูก อีแม่ซื้อให้กินแล้วครับ คือนี่แหละ เฮาเป็นพ่อค้า เช้าเฮาก็ออก แลงเฮาก็ออก มื้อใดเฮาพักเฮาก็พัก เข้าใจบ่ ปลาทูเป็นลูกพ่อค้าแม่ค้า ครับผม หอมแก้มนี่ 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 ฮ่าย ยังบ่ได้กวาดฮอดเฮือนเลยพี้นะ โห แม่สิเย็บผ้าเด้อ ยินบ่ อีแม่สิเย็บผ้าบ่ครับ ครับผม เฮ้ย ผมบ่เย็บนำเด้อแม่ คือนั่นแหละ เออ โตสิเฮ็ดหยัง บ่ซอยแม่เย็บ โตสิเฮ็ดหยัง ยาย ผมก็เล่นเท่านั้นตั๊วครับ ผมก็สินอนนะครับ นอนนะครับ ผมเมื่อยไปขายของ ผมเมื่อย มื้ออื่นสิไปทางใดยังบ่ฮู้เลยครับ มื้ออื่นสิไปทางใดผมยังบ่ฮู้เลยครับ หืม ไปทางใดก็ไป ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ไหนรู้จักมือไหม ไหน โอ้ย เขาก็สิว่าลูกเฮือนนี่บ่ฉลาดแล้วเนาะ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย นะ ปลาทูครับ อย่ามาครับ อย่ามาครับ ผมเมื่อย ว้าย เอาอยู่บ่ค่าแรงนี่เหรอ บ่เอาก็ได้ดอก เฮ้ย โอ้ย ให้มันเป็นแนวนั้นล่ะ ปลาทูครับ ผูกโบสีผ้า แม่ แม่ แม่หยัง อีเอ้ยบ่มาบ่มื้อนี้ บ่ มันบ่มามื้อนี้ หึ เป็นหยังอีเอ้ยคือบ่มาแม่ มันขี้คร้านมา ผมบ่เชื่อ มาโทรไปถามมันตั๋ว วิดีโอคอลหามันตั๋ว โทรไปหาอีเอ้ย ไปแม่ไป บ่ แม่ขี้คร้าน แม่สิฉีดยา แม่สิฉีดยา กินยา เฮ้ย บ่เว้ากับอีแม่แหละ ไปละ เว้ากับอีแม่นี่เมื่อย อ้าว ปลาทู ไอ้อ้วน ไปกวาดบ้านไป บ่ บ่แม่นหน้าที่ แน่ มันแนวนั้นล่ะ อันแม่จะถามเมื่อคืนนี่แม่นหยังปึงปึงปังปังปึงปึงปัง บ่มีหยังดอก ผมปีนซื่อๆนี่ล่ะ โอ้ย จะแม่นเนาะ บ่มีเวียกเนาะ บ่มีเวียกกลางคืนมันเล่นปีน ของตกปะลงวงเป้ง เพิ่นเอาโลดเด้อ ของแม่แตกนะ แม่สิตีหัวเพิ่นเด้อ ได้ยินอยู่บ่ ของแตก บ่ บ่ได้ยินครับ หูผมบ่ดีครับ พู้นไปละพี่น้อง พู้นน่ะ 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 พี่น้อง แกว่งหางลัดแลด ลัดแลด ลัดแลด <laughs> ดูมันสนใจที่ไหน ดูมันสนใจที่ไหน เออ ฟังไหมน่ะ ฟังไหมน่ะ อันนั้นนะมุมของเล่นเธอได้ มุมนอนเธอได้นะ มุมนอนเล่นเธอได้ หนูผูกผ้า อันนี้แหละอีเอ้ยซื้ออันหยังก็ ซื้ออัน จังเกาะที่ใส่น้ำ แล้วก็ถ้วยให้ใหม่ อีเอ้ยซื้อมาให้ใหม่ อันนี้ฮะ มึงสิอัตโนมัติ อัตโนมัติจะได้กระช่างดอก แม่มึงใช้บ่เป็น โทรไปบอกอีเอ้ยเลยล่ะ แม่ใช้บ่เป็น อีแม่ใช้บ่เป็น อีแม่บ่จ้าง ว้าย ผู้ใดใช้เป็นก็ใช้ทำไมอัตโนมัติ ให้น้ำอัตโนมัตินะ มึงคว่ำลงได้ใด ฮะ เฮ็ดได้ใด แม่เฮ็ดก็ยังบ่ได้ ทำอีแม่เฮ็ดบ่เป็นก็แม่เฮ็ดบ่เป็นก็แม่น แม่เฮ็ดบ่เป็น โอ้ย บักอ้วนโอ้ย บักอ้วนโอ้ย อย่ามาเบ้าอ้วนเด้ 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 อย่ามาบอกว่าผมอ้วนนะ แค่อุดมสมบูรณ์ <laughs> อ้วน <laughs> อ้วน มันดีดมาเด้อ โอ้ย ไปแท้ฉัน ปลาทู ปลาทูหันหน้ามิ ทู อย่ามาฮ้อง คนกินข้าวอยู่ ปลาทู